สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่กับรายการของบัคเกสเกมนะครับเกมโซเชียล Plants vs Zombies Garden Warfare นะครับ ก็ เห็นไหมครับ ภาพชัดขึ้น เข้าผมเทพขึ้นแล้ว แล้วก็ตัวละครซอมบี้ก็ ถามจริงยิงไม่โดน ตาย โดนแดก ล่ะ Respawn out ผมมันเกมเก่าแล้วนะครับแต่ผมไม่ซื้อภาค2เพราะว่า ค่อนข้างที่คิดว่ามันจะไม่คุ้มเพราะระบบการเล่นมันก็คล้ายๆภาคหนึ่งแต่มันราคาแพงกว่าภาคหนึ่ง เยอะนะครับ นานาพันธุ์จริงๆ เดี๋ยว ผมลอง เอาสตาร์ผมไม่มี skin ตัวอะไรเลย บอสโหมดแล้วกัน ไปเป็นสาย support บอสโหมด มีเสาสัญญาณอยู่ตรงนี้แล้ว ตึ๊ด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  ผมเอาละ ไปช่วยเขาสู้ดีกว่า เดี๋ยวสวิชดีกว่า Flying Flowers ตัวนี้ ที่ผมอยากเล่นฝ่ายแพนเพราะว่ามันจะฝ่ายแพนมันจะมีเหมือน ตัวพวก ความเคลื่อนไหวนะครับ ดูสังเกตที่ใบของ ทันตะวันนะครับ ฝ่ายแพนจะมีความเคลื่อนไหวที่ลื่นกว่าฝ่าย ไม่ใช่ลื่นสิ พลิ้วไหวกว่าฝ่ายซอมบี้ทำให้ มันสวยเวลาเราจะเปรียบเทียบว่าเอ้ยคอมเราดี คอมเรากลับมาแล้วอะไรเงี้ยนะซึ่งผมทำคลิปนี้พอปัจจัยนี้ว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่า เนี่ยคอมกลับมาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ขอโทษกับเสียงด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเสียงอาจจะอู้อี้ไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมดู ซอมบี้ตัวเมื่อกี้อยู่นะ หายกันไปไหนหมดเนี่ย เดี๋ยวนี้คนเริ่มเล่นเกมนี้น้อยแล้วนะครับก็เลย อาจจะมีปัญหาว่ามันเล่นไม่ค่อยสนุกแล้วหรืออะไร แต่ว่าโหมดมันก็ยังมีโหมดใหม่ๆเพิ่มมาที่น่าสนใจอยู่นะครับ โหมดนี้จริงๆมันเป็นโหมดที่ ผมคิดว่าน่าจะเล่นคลาสสิกแล้วก็สนุกสุดของ นี่แล้วนะครับ ตายก่อนไม่ทัน เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนแล้วก็ใช้ ตัวอะไรอ่ะ เมกาแคนนอนโอ้ ทิ้งเล่นก่อนเพราะว่า ไม่มีตัวมาอยู่ใกล้ๆนี้ หรอก เย้ New Challenge Respawn เลย แล้วก็ มาตรงนี้ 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 อ้าว เหลือผมคนเดียว ยากจัง คนน้อยนะครับ เดี๋ยวผม เกมนี้ขายใน Off Engine นะครับ ใครอยากได้ก็สามารถไปจับจองกันได้นะครับ ภาค 2 ออกแล้ว แต่ว่าผมไม่ซื้อเพราะว่า ไม่ค่อยปลื้มภาค 2 เท่าไหร่นะครับ ถ้าหาก ต้องการ โอเค คลิปนี้ก็ 10 กว่านาทีแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมขอจบ มันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะมีเพื่อนมา เวรตกรรมมีเพื่อนมา งั้นยังไม่จบเลยกันขอเอาสัก20 นาทีก็ได้นะครับ คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อนิดหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่ ค่อย จะ มีไอเดียในการเล่นคนเดียวเท่าไหร่นะครับ จะเล่นคนเดียวผมก็จะเงียบๆหรือว่าจะค่อนข้างเลยจะ ให้ความสนใจกับ เกมมากนะครับ แล้วทีมประเทศเนี่ยผมจะยินกับมันมากเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะเป็นเกมน่าสนใจแล้วก็เล่นสนุก โดยที่มีระบบการเล่นที่ ง่ายต่อการเข้าใจแล้วก็ เหมือนว่าทุกคนมันแทบจะแฟร์กันไปหมดเลยครับ คือ มันแฟร์คือคุณตายได้ คุณ ขอปืนแรกที่คุณได้มายิง มาที่เราแล้วก็ตายได้ หรือเราใช้ปืนที่เราได้มาจาก คนอื่นเนี่ยหรือว่าใช้ปืนที่เราเล่นใช้ตังซื้อมายิงคนอื่นเนี่ยเขาก็มีโอกาสตายหรือไม่ตาย มันก็เป็นเหมือนว่าเกมมันแฟร์ ค่อยกลับมาต่อกันแล้วนะคะ เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะครับ กด ผิดไปกด เป็นไปกดหยุดอัดนะครับ อ๋อมันค่อนข้างไกลตรงนี้กับ เดี๋ยวผมจะไป เดี๋ยวลอง Supporting ผมลองทำลายเรือบินดีกว่า มันจะมีเรือบินอยู่ถ้าเราอยาก ให้เรือบินพังแล้วก็ทำลายมันได้ เรือบินอยู่ไหน เรือบินของฝ่ายซอมบี้ ไม่มีเลยอ่ะ หาไม่เจอ เย้โอเค เดี๋ยวผม จบคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับ ยื้อไว้ไม่ได้แล้ว15 นาทีก็ น่าจะเยอะพอดูแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็คลิปหน้า อาจจะเป็น อะไรดีล่ะ อาจจะสรรหาเกมภาพสวยๆมาให้ดูนะครับ หรือว่า อาจจะเป็นพวก ไออะไรดีนะ โดต้าก็ได้ครับ เดี๋ยวจัดโดต้าให้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อันนี้มันบูมใช่ไหมเนี่ย โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามของเกมในกรณีทุกคนที่ดูทุกวันนะครับและอย่าลืมส่งความที่เป็นการด้วยนะครับ ตอนนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ